สวัสดีพี่น้อง หลังจากบ่ได้พ้อกันมาโดนแล้วเนาะจ้ะ เป็นอาทิตย์เนาะ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว หาลางคนก็ถามว่าห่างหายไปไสน้อ เนาะจ้ะ คายากอยู่จ้ะนี่ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเข้าสวนเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง ใกล้สิได้ผลแล้วจ้ะนี่ มีหน่อมีอันนี้แล้วจ้ะ จ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง คาธุระปะปัง เบิ่งจ้ะ เป็นแถวจั่งซี้ล่ะจ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง มันต้นภูพานเฮจ้ะ กำลังสิใหญ่ ฝุ่นขี้หมูใส่ ปลูกประมาณสามแถวนี่ล่ะจ้ะ นี่ทดลองเบิ่งซะก่อน คันมันได้ผลแล้วก็จั่งสิขยายเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งข้าว ไปสิพาไปเบิ่งต้นนั้น ผักกูดจ้ะบัดนี้ ผักกูด ไปไสก็ไปยากพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้คันสิไปไสก็ย้านแต่โควิด อยู่แต่กับหม่องภาพเดิมๆ ก็อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อจ้ะนี่ อย่าสู่ฟ้าวเบื่อกัน เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเป็นเพื่อนกัน มาเบิ่งคลิปจ้ะ อยากหกแน่อยู่ นี่พี่น้อง เทิงหญ้าเทิงอันนี้ เอาอยู่บ่เซาอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าหญ้าแฮงแฮง เพราะว่าเฮาบ่ใส่สารเคมีจ้ะ เฮาใส่ฝุ่น ใส่แต่ฝุ่น วานก่อนก็มาเก็บเทื่อหนึ่ง เคลียร์ไม้จ้ะ พี่น้องเนาะ บ่เข้าสวนก็สิอยู่นี่ล่ะจ้ะ ปลูกดอกไม้ ปลูกหยัง คลายเครียด นี่จ้ะ เคลียร์ไม้ พันธุ์ต้นนี้ก็เป็นดอกแล้วแม่จ้ะ เออ จ้ะ ว่าสิขยายอยู่ นี่จ้ะ นาติดวัดใกล้เมรุจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาเตรียมมันเมรุไว้ถ้าเผาคน ได้บ้านเดียวกันละจ้ะนี่ รถเหยียบ เมาเหล้าละย่างมานำทางรถเหยียบ ผู้เหยียบก็แต่แม่นเหยียบแล้วก็หนีจ้ะนี่ บ่สังเวชกัน เฮ็ดจั่งใดได้จั่งซั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เหยียบคนตายทั้งคนแล้วก็หนี ฟ้าวหนี นี่พี่น้องยอดมันผักกูด ชาติหน้าเพิ่นก็สิไปใช้กรรมจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็สิให้เขาเหยียบอีกคือเก่าหั่นล่ะ บาปกรรมมีจริงพี่น้อง บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ นี่จ้ะ อันข้างนี่มันอยากต้นน้อยแน่นี่ มันถืกเคมีบ่ได้เด้จ้ะนี่ มันบ่มักเคมี มันบ่มักพวกอันนี่ มันมักฝุ่นแบบธรรมชาติแหมจ้ะนี่ เบิ่งข้าวจ้ะนี่ ข้าวก็งามงามดอก อันนี้มันข้าวเหนียวดำนะจ้ะนี่ ข้าวเหนียวดำที่เฮ็ดข้าวฮางแหมจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้นนั้น ดอกแคแดง ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ พอได้อยากได้กิน บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ลูกอีสานค่ะ เอากบแหมจ้ะ กบเต้นลงไป ตัวบักใหญ่ ปลูกตามที่เฮามีล่ะจ้ะ กบมีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งข้าวก็ล้มแล้วพี่น้องเอ้ย สิเกี่ยวได้บ่ จ้ะ มาเบิ่งแถวนี้ หญ้า แต่ละมื้อก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ หาลางเทื่อมื้อใดเมื่อยก็สินอนพัก ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ อันนี้แม่นต้นนั่นมังคุด กำลังสิขึ้นแหมจ้ะ ต้นมังคุด ต้องบำรุงอย่างดีอย่างคักพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง จ้ะ กล้วยสับ จะปลูกให้มันเต็มอีกอยู่จ้ะนี่ ค่อยเฮ็ดไป เจ้าของผู้เดียว คุณสามีก็วันเสาร์วันอาทิตย์ลาวก็จั่งมาตัดหญ้าดูแลซอยอยู่ ก็ยากคือว่าล่ะเนาะจ้ะ งานประจำ เที่ยวอุดร มื้อละ 60 โล ไปกลับ นี่จ้ะ ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะ คลิปบ่ทันละอันนี่ปานใดดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะจ้ะ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ จะสิเพแปะ ม้างคือจั่งน้ำถืกข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะนี่ หญ้าก็ขึ้นไวไว นี่มันกล้วยหอม กล้วยหอมเขียว มันเป็นหอมทอง รถประจำตัวจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ